ทายสบายดีและสวัสดีพี่ทุกท่านมันกะเตรียมตัวว่าจะเข้าเมืองใลมันเลยผ่าน้องคิบกบแม่เข้าเมืองหลักๆก็คือจะเข้าไปซื้อเบย่างพี่น้องเลยซื้อเบย่างเอามาแซมมันโซนยางเฮานะเพราะว่ามันตายลายนะซื้อก็ไม่ได้ซื้อหลายหรอกว่าจะไปซื้อเอาประมาณจักห้าสิบต้นพี่น้องเลยเพราะว่าอยู่ในเฮือนเท่านี้มันเลืออยู่สามต้นนะขันปุกกระยิบขันจะเอาไปแซมันไม่มีพ่อทำงานในเบิองก่อน น่ะนะต้นนี่จะเอาไปนี่ก็แม่นตายเลยนี่กุบกเวาเลยน่ะก็ยิงอยู่ไข่แน่กะตัวนี้กับตัวนะไข่เนี่กะสองต้นนี้อันนี้เอาไปปลูกกะถือว่าได้อันนี้มันสูงเลยจะไปซื้อเอาอยู่วตเมืองพะละเพราะว่าค่อยมาตาบ้านแมงกิ๊บเมื่อวานค่อยเห็นเขาเขาวางขายนะเขาเห็ดเป็นเป็นเบ้าขายหลายเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ในตัวเมืองฮัน แต่บวิวว่าราคาเท่าเลยนะแล้วก็เส้นทางที่เขาไปนี่วิวว่าจะไปได้หรือบ่นะเพราะมันเงาะกนจะก่อนจะออตบานนี่กับถังเงาะขนาดมองกันแค่ภาษาแั้นนะไปตามมันชมเป็นเดียวแหมเต็มโตแล้วสบายดีที่ละสบายดีเพื่อนเ้จะไปเส้นนี้นะไปมื่อเมื่อเราห้องเหินจ้ะคอนทีทฮะวันทีทห่างเหินเพื่อเราห่นทีทวันที่หนึ่งก็เนาะที่จริงเชื่อเขาลงไปจดซื้อแล้วอะไร แต่ว่าทางมันแย่นะเฮาก็เลยไม่ได้ไปถ้าไปวันที่หนึ่งพวไปจดซื้อแล้วเขาเลยเอาแบบนี้เลยไปเขาอนุบาลแต่ว่าเขากับไปเขาอยู่บ้านเยอะเลยแต่ก่อนนะ่ะคงเห็นอยู่บ้านน้อยนี่แต่ว่าเขายุบแล้วจกักมันเป็นเลยก็เลยไปเขาอยู่บ้านเยอะไปเบียร์ยังก็เขาเอามาแซมกับพี่ฮู้ว่าจำใบดีรู้ว่าทันฤดูกาลหรือบอนะ้าเดี๋ยวนี้่ท่นานอยู่แล้ววะกระเดือนเกลียวจำใบดีเอ้าจำใบดีเดี๋ยววาลูกขึ้นน็อตลูก แมกับฮู้ว่าทัเละดูยู่ดูอ่อตะเพิอนทางภาคกลางบ้านนี่นลัดจ้าปลัดจ้าอ่อรูจาออตะบ้านน้อยคนงิบไหมลนะ พาคนไงเอาเรียไปละต้องคิดเข็นเพิง่งแล้วล่ะไปซิ ฮอ,อนบอลพิญญาพิสุดนี่ระว่างบันเวงบ้านบึงพิ์มงนี่กะสบายดอ้วเพียงเออกรรถไทยนะค่าแน่นะรถจักรไปมีลอดแรกขนอผู้หญิงครขาผยไม่ใช่ค่ายแน่ เปนวิทย์เลยพี่น้องเลยคันรถคันเลอ่มมอกมันตั้มตันะตัวนี้มันตั้มคือไปวิรอดนะแต่ว่ารถคอยมันสูงเนี่ยตัวนี้มันอ่ะคันตัวนี้มันตั้มนะมันจะถูมันถูละมันจะฆ่าพี่น้องเลยอันนี้มันสูงมันไปไปได้สบายตัวมดตัวนี้นะตัวนี้แะยะเนี่ยของหนูเลยถ้าจะไปทางเซผักโคจมผัดทำลาย กันยใอยตลอดรอบ่เลบโอ้แค่นีน่เพราะมันมีแห้งนะทำนี้ถือว่าพออากาศเย็นแห้งมาได้ฝนก็ะไรฝน,นแห้งมาแล้วเป็น้อยจิดเบ็ด

Bạn sau tốp ngọt sao ngọt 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 Nặng được mình ngọt ngọt Mười nặng là có ngọt ก็มันไก่เนาะ Đang nhau nào cũng chán nè Bước này hồi nè nhau Được con tốt như này Không thôm thử thằng phí này โอ้โหเก็ดไหมนะเก็ดไหมปีนี้นะโหมงเลยอ่าคือบ้านเฮาต้องไม่แห้งเลยเออม่แห้งอยู่พี่น้ำมากเลย มั่จะ้อหอมเลยนี้่วหั่มเบอร์นี่มเบอร์นีอเ,เอะถงนี่กระทมเว่มังก่อนบอบม,ม่อก่อนมา ไม่อยากจะสามารถยังแหเกิ่งนะเท้าสลัดหอนมึงตอนนี้มาหอนเมืองเรียบร้อยนะมาเฮามกินเฟอร์ก่อนพี่น้องเลยพันธุ์กินกินเฟอร์ก่อนที่จริงแวะซื้อเครื่องใช้โค้ดเงินเลยได้ซื้อกาดำหอนกับสี่ไปเฮาโตนตื้นโตนจิ้มเลยกินเฟอร์ฮานพันนี้ก่อน เฮ้ยไม่ถนัดอยู่ที่ไม่ถูกแล้วอะไรนี่ไว้มาแล้วมามาเรื้อยเขาออกไปดิเสร็จส่ซับใคิดก่อน

นยไม่นี่เ้อือ้อเย้ยเย้เย กินทะเลอดมั่งกออกไปแล้วนะเดี๋ยวไปหาเลาะตะลาดก่อนไปเอาตลาดนะแต่ว่าค่อยท้าอยู่นอกนะพอมไเหานำเดี๋ยวคิดกระแม่จะยียยไ่ไ้ไปเลยเนาะ Đấy chút phòm Đấy chút gom phúng này bỏ nhịp này cái sơ xứ phên mốt <laughs> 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 đây sao đi, tập sạp sạp nó nâng Mà mở cái này Đi đây <laughs> Mà cái này này kịp có một กับซาดอันนึงเงินไปซื้อเบียรยาง้องเออแบบกระทิงน้ำฮอนย่างไปซื้อเบียยางวันปซื้อเบียยางก็มือมาฮอนเบียยางอะไรเป็นไรลายลายชายพันธ์เดี๋ยวเขาไปเพิ่มเาตตาอม่านะลงมาหน่อยเลยเอาตัวได้กันตัวได้หกร้อยนะไปเบิ่งกันตัวเลมันงามตัวนี้ชองห้านึงเพิ่เดียวหกร้อยอยู่พี่หกหกพันห้ มีลาย่ไหมมีลายสายพันธุ์จองเดอาตนเลยดีนี่บอบกลอยนะถ้าเป็นใบขาวเลยสิพี่อยากกบขาวเด้้บอตัวนี้เขาสีดยาสีดยาบ่ยาจับสาใบขาวเอาชองห้านึงละเอาห้าสิบหาเลืกอะเบ้ง่ายหน่ได้เออเอารดเอา

เพิ่นมีเอา,ากางเอาเอาเดี๋ยวเราจะกบ้าปลาอยู like ่นี่สิใครก่อนยาจับเพิ่งีดยาฉีดยายังนี่ยานการนันนข่าวยังมะมันใบขาวอย่าไปอมนิ้วนิ้วมือได้จับกินนี่นะใช้เป็นกองกองสิบกองสิบด้เขาเอาแต่ตัูงี้เยอะเลยแถวเลยสองห้านึงอันนี้ เอาห้าสิบตนอย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้าเดี๋ยวมันกิบเลยเดี๋ยวเขาังขนขึ้นนะ1 <10. S 2> พิพี่พี่พี่แถวนี้เดงนี้นะจะขึ้นรถรถ

ตอนนี้<ม>ฮอเทินทีเรียบร้อยนะฮอเทินกับพี่ตะเวนมันจะใบสองใบาสามพี่น้องเลยำพอดีนะออกแต่พุ่นใบงูไปลงมาหนิพยายางกับป้านี่นะพอเมื่อื่นเราจะได้ไปปลูกนะโอ้หางมุนมันแล้วเนาะพยายางก็ลืมบาะราคาพี่น้องฟังนะต้นหนึ่งนะ่ะราคานะ่ะสามสิบสามพันกีบต้นหนึ่งราคาอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้เอาประมาณนี้แหละพี่น้องเลยอะขอ,อข้อมกับเจอน้าพ่าแม่พี่น้องที่มีตมสม เดี๋ยวคลิปหน้ากานหน้าพอมได้ไหมพี่น้องไย